สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel May Tarot นะคะ วันนี้นะคะหมอเมย์จะมาทำคลิป Random นะคะ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ไปถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะว่า ไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ มีความโชคดีอะไรที่จะส่งตรงมาถึงคุณนะคะ หรือว่ามีอะไรต้องเตือนไหมแบบนี้นะคะ ก็คือให้ไพ่เป็น guideline นะคะเพื่อนๆนะ ก็จะใช้ไพ่ EI ขอโทษค่ะ จะใช้ไพ่ AE Classic Tarot นะคะ จะเป็นสำรับนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่Dream of Gaia Tarot นะคะ เปิดพิเศษให้นะคะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอดูไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ ขอ อนุญาตไพ่นะคะสำหรับคนที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ มาดูว่ามีอะไรอยาก จะบอกคุณบ้างนะคะ มีอะไรจะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ โอ้ย5ถ้วยนะคะ5ถ้วยก็คือว่าการสูญเสีย การเสียใจ ความผิดหวังนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นข่าวก็ได้ รู้สึกผิดหวังกับใครบางคน กับคนที่คุณชื่นชอบ หรือว่ากับเหตุการณ์ต่างๆ ที่อยู่ในข่าวตอนนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเองนะคะ การสูญเสียเงินคนรักนะคะ ความรู้สึกต่างๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว อันนี้ก็คือว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะมันคือไพ่อยากจะให้คุณนะคะ ลองมองมาที่ตัวเองนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีลมหายใจ อย่างน้อยยังมีชีวิตนะคะ นี่คือของขวัญพิเศษอันเลอค่านะคะ ไม่เหลืออะไรได้ยังไงนะคะ ยังเหลือตัวคุณนะ ยังเหลือตัวคุณนะคะ10ไม้เท้านะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะแบกอะไรไว้ เยอะแยะนะคะ เหมือนแบบมันเหนื่อยเนาะมันเหนื่อย มันแบบว่ามันแบกอะไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันประเดประดังเข้ามาถาโถมคุณนะคะ แต่ว่ายังไงคะเนี่ย แม่หมอก็ยังเห็นว่าคุณนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีเลือดนักสู้นะ คือเป็นคนอดทนไม่ย่อท้อก็คือก้มหน้าก้มตารับมันไป หรือบางคนก็คือว่ารู้แหละว่า คือแบบเหนื่อยเบื่อกับการที่จะมานั่งโทษนู่นโทษนี่ หรือแม้กระทั่ง โทษโชคชะตาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออยากจะแบกมันต่อไปแหละ เข้าใจแหละ ก็แบกกันไปพร้อมกับความผิดหวังตรงเนี้ยนะคะ แต่บางทีมันก็เหนื่อยเหลือเกินนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่มองว่าเขาอยากจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เพื่อนๆเจอนะคะ ก็คือมันอาจจะดูเหนื่อย มันอาจจะดูหนักนะเนี่ยนะคะ แต่ว่า ถ้าคุณเงยหน้าขึ้นมามองอ่ะ คุณจะเห็นว่า งานที่คุณแบก ภาระที่คุณแบกอยู่อ่ะ มันออกใบแล้วนะ มันออกดอกออกผล มันมีผลงานออกมาแล้วอะค่ะนะ มันมีเบื้องบนมองเห็นนะคะ ก็คือว่าแม้กระทั่งถ้วยเนี่ย มีสิ่งดีๆมารอคุณอยู่ หรือเรื่องงานเรื่องความรักคนรักครอบครัว สุขภาพต่างๆนะคะ ความสุขกำลังรออยู่นะคะ คนรักดีๆ ความรักที่เมตตาจริงใจ รอคุณอยู่นะคะ คุณแค่ยังอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่สูญเสียไป หรือสิ่งที่ผิดหวังไปนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งงานอะเนาะที่มันแบกมา คืออาจจะมากมายจนแบบเหมือนไพ่ก็อยากจะอธิบายกับสิ่งที่เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้เจอนะคะ ก็ ไม่ต้องห่วงนะสิ่งที่ลงมือลงทำส่งสิ่งที่ ทำไปแล้วนะคะได้ทุ่มเทไปแล้วเนี่ย มันมีผลอยู่นะ ผลของการกระทำมีอยู่นะคะ คือกรรมดีนะคะ กรรมที่จะได้รับก็คือกรรมดีนะคะ ยังไงอีกคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย 6ถ้วยนะ เบื้องบนกำลังจะส่งของขวัญที่คุณอยากได้มากๆอ่ะมาให้คุณในเร็วๆนี้ก็คือนี่มันตุลาเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวา มันสิ้นปีนะ มันก็ 2-3 เดือนเนี้ยนะคะเพื่อนๆ มาเร็วๆหน่อยเนี่ยมันก็แค่ประมาณ 6 อาทิตย์นะคะ 6 ถ้วยสำหรับใครที่มีปัญหากับคนรัก คนรักเก่าเนาะหรือความรักเนี่ยที่เป็นอยู่มันแบบ มันไม่ได้ดั่งใจสักที หรือว่ามันรู้สึกน้อยใจผิดหวังอยู่ตลอดเวลานะคะ ความรักที่แบบว่ามันเหมือนแบบ เราสัมผัสได้ถึงความจริงใจอะค่ะกำลังเข้ามาหาคุณแม้กระทั่งคนเก่าก็ได้นั่นแหละนะคะ คือเขามีการที่แบบอาจจะไปรู้สึกแย่แล้วเหมือนกัน หรือเหมือนกับว่าไปรับผลแห่งกรรมมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็รู้ว่าใครรักเขาที่สุด หรือรู้ว่าใครที่แบบว่าเขารักที่สุดนะคะ รู้ตัวอย่างเงี้ยเนาะ ก็กลับมาแบบเนี้ยนะคะ อะไรที่ทำผิดก็คืออยากจะกลับมาขอโทษขอโอกาส เพราะว่าไพ่อะที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้เนาะ ไอ้สิ่งที่คุณแบกรับมา หรือว่าการกระทำอะไรของเขา หรืออะไรก็ตามมันหลายอย่างกับสิ่งที่คุณเจอ มันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกความรัก แต่มันเป็นแบบ เป็นเหตุการณ์ที่เจอจริงๆ เหตุการณ์ที่แบบมันจับต้องได้แล้วมันเหนื่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่คุณแบกไว้อะนะคะ ก็ กำลังจะได้ของขวัญพิเศษจากเบื้องบนนะ เบื้องบน จะส่งให้คุณนะคะ จะส่งดลจิตดลใจคนรักของคุณมาให้คุณ หรือจะส่งสิ่งที่คุณร้องขอออกไป การ manifest การขอพรนะคะ ไม่ใช่ขอเขาตรงๆ ไม่ใช่ว่า ยกตัวอย่างสมมติว่าเราอะอยากได้ ของขวัญชิ้นหนึ่งมากๆเลยอะนะคะ แต่เราอะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าไปซื้อเองหรือเดินไปเลือกมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรามีภาพนั้นนะอยู่แล้ว เห็นภาพชัดเจนในหัวในการจินตนาการของเรานะคะ ส่งตรงออกไปเบื้องบนนะ แล้วเดี๋ยวเบื้องบนเขาจะเอามาให้เรานะคะ นั่นคือของขวัญจากเบื้องบนนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินไปบอกคนรักของคุณว่าจะเอาแบบนี้ มันก็จะเป็นอะไรที่มันเหมือนออกคำสั่งเกินไปนะคะ เพราะคนรักก็คือคนรัก แต่เขาจะให้คุยคุณด้วยความจริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราขอข้างบนออกไปนะคะ หรือขอตัวตนของคุณออกไป หรือถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้ก็คือเอาเป็นว่าขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะคะ ออกไปว่าโอเคแบบ ขอด้วยใจที่จริงใจด้วยนะขอด้วยใจที่ไม่ได้ไปสั่งอะไรเขามากมายนะขอที่แบบว่าแล้ว ขอออกไปแล้ววางใจนะเพราะว่าเหมือนกับว่าอะไรๆมันก็จะได้สบายใจอะนะคะเหมือนกับ คนให้ก็จะได้สบายใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้รู้สึกว่าโอเคคุณมีความแบบสำนึกรู้คุณหรือว่าปลื้มปริ่มปลื้มปิติในการที่ร้องขอออกไปแล้วก็แบบว่าอยากได้สิ่งนั้นจริงๆอะนะคะเขาก็จะให้คุณใน แบบว่าที่เขาเรียกว่า perfect timing อะนะคะ <coughs> ในเวลาที่มันแบบ เหมาะสมหรือ perfect จริงๆอะนะคะประมาณนี้นะ รู้จักรอคอยนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะมันใกล้สิ้นปีแล้วนะประมาณนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษแต่แหละนะคะได้จริงๆนะคะเพื่อนๆอะสิ่งที่คุณสูญเสียไปนะคะก็จะได้กลับคืนค่ะทวีคูณเลยแล้วอะไรอีกคะ เห็นไหมอะได้จริงๆนะคะบางคนเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณรอคนรักนั่นแหละนะคะความรักที่มีปัญหากันไปที่ทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจนะคะคนรักเก่าอะเขาจะกลับมานะเขาจะกลับมาแบบว่าความจริงใจเกิดขึ้นในใจของเขานะคะถ้าบางคนไม่ได้รอคนรักเก่านะคะ ก็จะมีความรักใหม่เข้ามานะจะมีคนมายื่นถ้วยให้คุณนะคะยื่นความจริงใจให้คุณอาจจะเข้ามาในรูปแบบพี่น้องเพื่อนหรือว่าความจริงใจแบบว่าที่ปรึกษาอะไรก็ได้แบบเนี้ยนะคะ ก็คือแต่ที่รู้ๆอะเข้ามาด้วยความจริงใจนะก็เนี่ยแบบ อยากให้คุณ เห็นสิ่งดีๆอยากพาคุณไปเจอสิ่งดีๆอยากเป็นคนพิเศษเพื่อคุณคือจะทำให้คุณเห็นน่ะค่ะว่าความรักจริงๆมีอยู่บางคนเนี่ยนะคะคือร้องขอถึงความรักใครสักคนหนึ่งอะรอใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบรักเราจริงๆในแบบที่เราเป็นน่ะค่ะเนี่ยเราร้องขอออกไปตลอดชีวิตนี้ของเราอะแล้วเขาคนนั้นก็จะเข้ามาเพราะว่าในขณะที่คุณ ร้องขอความรักแบบเนี้ยก็มีคนที่เขาก็ร้องขอความรักแบบเนี้ยเช่นกันนะคะเหมือนกับว่าเขาภูมิใจที่มีคุณเขาภูมิใจที่รู้จักคุณเนี่ยค่ะเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเขาจะเข้ามาเป็นคนพิเศษของคุณเพราะว่าคุณก็คือคนพิเศษของเขาเช่นกันแบบนี้นะคะคนสองคนจะมาเจอกัน ในเวลาที่เหมาะสมจริงๆแล้วก็นี่เราถามแค่ ตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงสิ้นปีเนาะมันก็เร็วอะนะคะภายใน 1-3 เดือนนี้เท่านั้นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จะไม่เหนื่อยไม่ลำบากไม่อดทนอยู่คนเดียวแล้วนะจะมีคนมาร่วมทางกับคุณแล้ว <laughs> กับคุณแล้วนะคะ อ่ะอีกเดี๋ยวนะ อ่ะเปิดไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะนะอ่ะแล้วยังไงอีกคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะมัน celebrate เลยนะคะบางคนก็คือว่าคือมันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะคะคือเหมือนแบบ คุณอาจจะขอไป10อย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคุณก็ได้แบบว่าคืออย่างหนึ่งมันทำให้คุณรู้สึกแบบปลดล็อกจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณได้อะไรอะนะคะคุณจงปลื้มปิติกับมันรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจนะคะแล้วคุณจะได้อีกจะได้เรื่อยๆเลยนะคะถ้าหากว่าคุณเหมือนเราร้องขออันเนี้ยสมมุติเราขอออกไปแล้วยกตัวอย่างขอเอาไปแล้ว7อย่างแต่ว่าคุณเพิ่งจะได้มาอย่างเดียวแล้วคุณแบบฮะขอไป7อย่างทำไมได้อย่างเดียวเนี่ยคุณจะมันจะพักเบรกเอาไว้เลยนะมันจะพักเบรกไว้ประมาณ3ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือว่าเวลาได้อะไรอะดีใจดีใจให้มากๆดีใจแบบขอบคุณจริงๆในที่สุดฉันก็ได้มาถึงฉันจะขอไป7อย่างแต่อย่างน้อยฉันก็ได้แล้วอย่างหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะภายไม่เกิน7วันคุณจะได้เรื่อยๆเลยนะคุณจะได้แบบ ขอ7ได้14อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคุณยังไม่รู้สึกขอบคุณหรือว่าดีใจกับสิ่งที่คุณได้แล้ว1ชิ้นน่ะ ก็จะเบรกเอาไว้ก่อนแบบนั้นนะคะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นคือเวลาได้สิ่งของอะไรเล็กๆน้อยๆขอบคุณนะคะเหมือนชีวิตของเราเนี่ยนะคะตื่นขึ้นมาในทุกวันขอบคุณลมหายใจเขานะขอบคุณนะที่แบบว่าเนี่ยดูซิทุกข์สุขมาด้วยกันแต่ก็ยังหายใจอยู่นะยังมีโอกาสได้แบบพบเจอสิ่งใหม่ๆในแต่ละวันเพราะแต่ละวันมันไม่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณกับสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนนี่คือสำคัญมากๆนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนะ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแหละนะคะไม่รู้แหละว่าเพื่อนๆต้องการอะไรอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะต้องการความรักรักแท้คนรักเก่าคนรักใหม่ นะหรือแม้กระทั่งงานนะคะที่ทำให้เราร่ำรวยมีกินมีใช้ไปด้วยความมีคุณภาพอะไรก็ตามคุณได้ในสิ่งนั้นนะคะแต่ขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเองขอให้แสดงออกไปด้วยความจริงใจใจเข้าใจเราแบบนี้นะคะอ่ะขออีก5ใบนะคะดูไปเลยนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังคลิปนี้อีกคะ เพื่อนๆคะ2ถ้วยค่ะมันชัดเจนมากๆเลยคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะคุณต้องการคนรักเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าคนรักของคุณนะคะเขาก็ต้องการคุณเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณแบบ ฟูมฟายหรือว่าร้องขอแต่เพียงผู้เดียวนะคะแต่ว่าไอ้ช่วงที่อาจจะ separation กันไปอาจจะห่างกันไปน้อยใจงอแงอะไรกันไปน่ะมันก็ต้องเกิดขึ้นนะคะชีวิตมันมีสีสันเนาะเห็นไหมมันครบจบสมบูรณ์น่ะนะคะเราพอเรารู้สึกทุกข์แล้วในสิ่งที่เราทำไปเราก็ไม่อยากจะเราไม่ชอบอะนะคะเราไม่ชอบสิ่งที่มันทุกข์อะเพราะฉะนั้นเราก็มาโฟกัสสิ่งที่มันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะคนเราจริงๆอะเราก็ต้องการคนคนหนึ่งอะที่รักเราจริงๆอะเหมือนกันนะทุกคนต้องการแบบนี้ถ้าเรารักเขาแล้วไม่เล่นเกมไม่มีอีโก้ไม่อะไรอะคุณรู้ไหมคุณก็จะคู่ควรกับสิ่งนั้นจากใจของเขาเช่นกันบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะถูกทดสอบด้วยตัวของกันเองเนี่ยแหละนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความรักมันสวยงามจริงๆนะคะมันไม่ได้ทุกข์นะถ้าเรารักถูกวิธี เรารักไปแล้วเราแบบ มันรักด้วยใจมันรักด้วยความอิสระคือแบบทำอะไรเห็นอะไรเห็นเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยบางทีเหมือนกันนะเหมือนแบบว่าเห็นเขาทุกข์เราก็รู้สึกเป็นห่วงชีวิตของเขาอะไรอย่างงี้ คุณถ้าคุณแสดงอะไรออกไปแบบนั้นนะคะคุณก็ได้รับกลับมาเหมือนกันนะเดี๋ยวจะมีการแลกถ้วยกันมันเป็นไพ่ commitment แล้วนะคะเพื่อนๆนะบางคนที่เลิกรากันไปนะคะมีเกณฑ์จะกลับมาสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็บางคนที่แค่โกรธแค่งอนน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคนรักของคุณจะรู้สึกผิดแล้วก็คือแบบเหมือนแบบ เหมือนนึกถึงคุณน่ะค่ะคือไม่ว่าจะไปทำอะไรอะก็ตามอะนะคะคือจริงๆแล้วเขาก็รักคุณที่สุดอะนะคะแล้วก็คือแบบ ต้องการกลับมาทำให้คุณมีความสุขนะเหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมนะคะแล้วก็คนที่คบกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ไม่อยากเห็นคุณเหนื่อยไม่อยากเห็นคุณเสียอกเสียใจหรือไม่อยากเห็นคุณแบบน้อยใจอะไรในความรักครั้งนี้เพราะเขาก็รักคุณเนาะ ก็จะทำให้มันชัดเจนมากๆนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ย2ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานไปแล้วนะคะเป็นไพ่ commitment ชัดเจนคนรักคู่ครองนะคะถ้าไม่ได้แต่งงานก็คือว่าเป็นการที่แบบโอเคเรารู้กันแหละว่าเราคบกันเปิดเผยชัดเจนแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะมองว่าคุณจะได้คนรักคืนความรักคืนคนรักของคุณล่ะค่ะคนที่คุณร้องขอออกไปอะนะคะหรือว่าคนที่อยู่ในใจหรือว่าแบบ อยากชัดเจนจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ในสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆคะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกคะ9ดาบนะคะอย่าเครียดไปนะขออีก3ใบค่ะนะขออีก3ใบ อัศวินถือไม้เท้านะคะเดี๋ยวมาดูทีเดียวค่ะ Hangman นะคะตอนนี้นะคะทุกอย่างที่แม่หมออ่านไปเนี่ยสถานการณ์มันอาจจะแบบว่ายังตึงเครียดยังนิ่งยังอะไรอยู่คุณก็รอแล้วรออีกเขาก็เหมือนกันสิ่งที่เขานิ่งไปก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะขยับตัวคิดมากเหมือนกันนะต่างคนต่างเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยคนที่เข้ามาดูอาจจะ เนี่ยค่ะเป็นลักษณะเนี่ยคุณกับคนรักของคุณนะคะ บางคนก็นอนไม่หลับเลยนะบางทีตื่นมาฝันร้ายเครียดอะไรอย่างเงี้ยในกลางคืนนะคะก็ เขาเนี่ย ก็คือคิดถึงคุณนะคะมันก็เลยส่งพลังงานที่แบบ เขาก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะเขาทำอะไรลงไปบ้างนะทำไมเขาถึงทำกับคนที่เขารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่แบบว่าเจอจริงๆหรือว่าเขาต้องทำยังไงนะถึงจะทำให้คุณมีความสุขถึงจะทำให้ความรักของเราเนี่ยคือแบบมันมั่นคงนะคะมันไม่เปราะบางหรือมันไม่ทำร้ายจิตใจของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะกำลังเจอสถานการณ์ <coughs> นี้อยู่นะคะก็ นี่ค่ะนะ มันเร็วมากค่ะนะอันนี้อัศวินถือไม้เท้านะคะธาตุไฟพุ่งมาเลยนะคะแล้วก็คือแบบว่าแบบ ม้าก็พยศมากเลยอารมณ์เหมือนแบบว่าฉันสู้ฉันลุยอะนะคะความรักครั้งนี้ฉันไม่ปล่อยไปหรอกนะเนี่ยคือไม้ที่คุณถือไว้ก่อนนั้นเนาะก็คือเขาก็จะแบบมาหาคุณอะนะคะชุดที่ใส่ก็เป็นแบบว่าอัศวินอะอัศวินที่แบบว่าปรับอารมณ์ในตัวเองแล้ว balance ตัวเองได้แล้วนะคะก็คือจะลุยในความรักครั้งนี้นะฉันไม่ปล่อยไปหรอกนะคะประมาณว่าชีวิตของเธอฉันต้องรับผิดชอบเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นฉันจะรับผิดชอบกับความรู้สึกตรงนี้เองแบบนี้นะคะกำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางคนเนี่ยดูเสร็จก็แบบอาจจะมีการติดต่อกันเลยหรือนี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงสิ้นปีนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่นานเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งนับวันอะไรขนาดนั้นนะคะขอให้รู้สึกขอบคุณกับตัวเองก่อนที่ได้ตื่นขึ้นมายังแบบว่ายังมีโอกาสที่ได้ มีเวลาให้ตัวเองมีเวลาให้เราได้คิดไตร่ตรองหรือว่าลองผิดลองถูกอะไรก็ตามขอบคุณมันทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะก็คราวนี้นะคะจะมาใช้ไพ่พิเศษนะคะดูว่าไพ่เนี่ย นะคะมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆบ้างนะคะนะ เดี๋ยว มาเปิด ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทอสค่ะเนี่ยเพื่อนๆไพ่สวยมากเลยสวยมากนะคะเป็นไพ่ความคิดขึ้นมานะคะความคิดของคุณที่เข้ามาดูสิเขามีหน้ากาก <laughs> มีน้ำกับมีไฟนะคะอารมณ์ร้อนกับเหมือนกับความใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่า balance ขอให้อยู่ตรงกลางนะก็คือเหมือนนางฟ้ากับ เจ้า Devil อะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะก็คือว่ามันอยู่ในความคิดของเรานะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นและได้ผลดีก็คือความคิดของเรานะ เหมือนเรา เนี่ยคุณดูไพ่เสร็จแล้วนะคะก็ให้แนวโน้มความคิดไปตามไพ่เพราะไพ่เข้ามาเป็น guideline นะคะแม่หมอเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยไพ่เขาก็ไปดึงมาแหละนะพลังงานที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ความคิดของคุณนะคะสร้างความจริงใหม่ได้แล้วก็ความคิดของคุณมันมีความทรงพลังมหาศาลมากจริงๆนะคะคือคิดแบบไหนนะคิดซ้ำๆย้ำๆเนี่ยค่ะมันจะเกิดขึ้นนะคะถ้าคุณต้องการความรักครั้งนี้จริงๆให้มองไปในรูปแบบความรักนะคะแบบว่าโอเค คือฉันเชื่อแหละนะว่าแบบวันนี้เราทะเลาะกันมันมีเหตุผลสำหรับเราสองคนถ้าเราไม่ทะเลาะกันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันยังต้องการเธออยู่ขนาดนี้หรือฉันยังรักเธออยู่เขาก็คิดแบบนั้นเช่นกันเหมือนกับว่าถ้าวันนี้เราไม่ทะเลาะกันขนาดเนี้ยฉันก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอเนี่ยพิเศษและสำคัญกับฉันมากแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นฉันจะอยู่ตรงนี้แหละนะฉันจะเปิดโอกาสให้เธอกลับเข้ามาในชีวิตและฉันก็จะยินดีต้อนรับเธอกลับเข้ามาความคิดของเราก็ให้มันเป็นไปในแบบที่ใจเราปรารถนานะอย่าไปปฏิเสธอย่าไปมีอีโก้กับตัวเราเองแบบนี้นะคะเปิดโอกาสทำเพื่อตัวเอง ให้ความรักกับตัวเองถ้าเขาจะกลับเข้ามาแล้วเราถามใจของเราแล้ว ในเวลาเนี้ยที่ เรามีโอกาสที่จะพิจารณาใจของตัวเราเองก่อนนะคะว่าโอเคมันก็เจ็บแหละนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือว่าฉันก็ยังรักเขาแล้วฉันก็เรียนรู้แหละกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเขากลับมาฉันก็ยินดีต้อนรับแบบเนี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นคือว่าถ้ามาเราก็ซอฟต์ลงด้วยนะทำเพื่อตัวเราและทำเพื่อความรักของเราเพราะว่าคนสองคนเนี่ย ความเป็นคู่เนี่ย <coughs> มันสำคัญมากๆเพราะว่าเราจะร่วมทางกันไปอะค่ะนะเหมือนแบบ มันต้องเดินร่วมกันเหมือนคนคนเดียวกันนะคิดถึงเขาคิดถึงเราก็คือคิดถึง กันและกันแบบเนี้ยนะคะ ฟังได้หมดอะค่ะ ฟังพ่อฟังแม่ฟังเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องฟังใจตัวเองนะคะเพื่อนๆนะ เพราะว่า คนอื่นๆก็คือคนอื่นค่ะ แต่คือคนรักอะค่ะ มันก็จะอีกแบบหนึ่ง ความรักมันมีหลายรูปแบบ ความรักในแบบครอบครัวนะคะ ก็คือรักแบบปราศจากเงื่อนไขอยู่แล้ว อยากให้เขาได้ดี แต่ว่าความรักในการเป็นคู่ครองอะ เราก็คือเหมือนเรารักตัวเราอะค่ะ เพราะเราคือทีมเดียวกัน เราคือคนคนเดียวกันนะ แค่แบ่งออกเป็น2คนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคือว่าคิดดีกับเขาเป็นห่วงเขาก็เหมือนเป็นห่วงเราเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญเป็นห่วงเราให้มากๆ ก็เท่ากับเราเป็นห่วงเขา ไม่รู้ว่างงหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิด ไพ่สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิด เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ นะ นี่สำรับนี้ เพิ่มเติมนะคะ เป็น Angel Card นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยเพื่อนๆนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูสิ เนี่ย ดูกล่องก็น่ารัก นี่ค่ะ เป็นแบบว่าเล็กๆเล็กๆน่ารักนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมอะนะคะ มีนั่นแหละค่ะนะ แต่ว่าจะบอกว่าอะไรนะคะ ขอสัก3ใบนะคะ ขอสัก3ใบ อ่ะ จับไปพร้อมๆกันกับคุณ ตึ้ง Tenderness นะคะ แปลว่าอะไรล่ะ <laughs> Light ค่ะ แล้วก็ Healing นะคะ Tenderness แม่หมอขอเวลาสักครู่แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไป แปลก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ดูสิ ไม่ได้ทำการบ้านแป๊บนึงค่ะ Tenderness โอเค ความอ่อนโยนนะคะ ขออภัยค่ะนะ สิ่งที่ นางฟ้านะคะ อยากจะบอกคุณนะคะ tenderness นะคะ ความอ่อนโยนนะคะ กับตัวเอง กับคนรัก กับสัตว์เลี้ยง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดึงดูดมากๆเลย ดึงดูดความรักของคุณน่ะ ให้เข้ามาอ่อนโยนกับคุณนะคะ เหมือนแบบ อ่อนโยนออกไปก่อนนะคะ Light นะคะ Light ก็คือความแสงสว่างนะคะ คุณน่ะมีแสงสว่างในตัวเองเปิดมันขึ้นมานะคะ แล้วก็ในสิ่งที่คุณพบเจออยู่นะคะ ในวันที่มันมืดมิดเนี่ยนะคะ ในวันที่รู้สึกว่ามันไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลยนะคะ มันดิ่งขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยากให้คุณนะคะ นางฟ้าอยากให้คุณเห็นว่าตัวของคุณน่ะมีแสงสว่างมากแค่ไหน ถ้าไฟไม่ดับนะคะ คุณจะไม่รู้จักวิธีเปิดไฟในตัวเองอะค่ะ เหมือนกับว่าแบบ เหมือนมันคือให้ลุกขึ้นมานะ ฮึดลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องถูกผลักลงไปในปัญหาก่อน ทำให้เราไปรู้สึกก่อนอย่างเงี้ยค่ะนะ ว่าแบบนี้นะเราอะไม่ดีมันไม่ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ลงมาเรียนรู้ก่อนสักครู่หนึ่งสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันมีแสงสว่างรออยู่นะคะ มีแน่ๆค่ะนะ แล้วก็นางฟ้าอยู่กับคุณตลอดเลย อยากได้อะไรนะคะ อยากรู้อะไรถามออกไป ถามออกไป ถ้าไม่ได้ถามมีเสียงก็ถามในใจอะว่าคือแบบ ตอนนี้นะ คือยกตัวอย่างนะคะ <laughs> ไม่ใช่ถามเรื่องหวยอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ ถามออกไปว่าคือว่าลูกต้องไปทางไหนอีก หรือว่าแบบ สิ่งที่ลูกทำอยู่เนี่ยถูกไหม คุณจะได้ข้อความทันทีนะ จะได้ข้อความเป็นเสียง หรือไม่ก็จะเป็นข้อความต่างๆตามหน้ามือถือของคุณนะคะ เวลาที่คุณอ่านอะไรจริงๆอะ สิ่งที่คุณอ่านไปมันเป็นข้อความของคุณนะ นั่นแหละค่ะนะเพื่อนๆนะคะ คุณเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและกับผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือว่าจงส่องแสงของคุณออกมานะคะ อย่าไปปิดบังมันไว้นะคะ แสงของคุณมีประโยชน์และมีคุณค่ากับคนที่พบเห็นนะคะ โดยเฉพาะกับตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ healing ค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครป่วยนะคะ ก็ เป็นช่วงที่แบบว่าอยู่ในการที่รักษาตัวเอง บำบัดตัวเอง เหมือนป่วย เหมือนเราป่วยเนาะ บางทีเราเหนื่อย เราเนี่ย เราเครียด เรา หรือว่าคนบางคนป่วยจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าเป็นช่วงที่ เป็นการดูแลตัวเอง เป็นการบอกรักตัวเองนะคะ โดยการที่ดูแลเขานะ ดูแลร่างกายนะคะ เหมือนจิตวิญญาณออกมาดูแลร่างกายของตัวเราเองเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือเงาของเรานะคะ เขาตามเราไปทุกที่เลยนะคะ จะดีจะไม่ดีเขาไม่เคยทิ้งเรานะ เพราะฉะนั้นคือว่าเราก็ดูแลเขาให้ดีนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าหากว่าเราแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะ คุณจะดึงดูดความรักของคุณนะเข้ามามากมายเลยนะคะ คนรักเก่าจะกลับมา คนรักใหม่มาต่อแถวกันแบบเนี้ย เลือกให้ดีนะคะ บางคนไม่ต้องการคนรักเก่า บางคนต้องการแค่ความรักให้กับตัวเอง แล้วก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ก็เลือกให้ดีนะคะ แต่บางคนก็คือว่าอย่างที่บอกนะ ประนีประนอมอ่อนโยนนะคะ ให้โอกาสได้นะกับความรักที่กำลังวิ่งตรงมาหาคุณเนี่ยนะคะ แต่ว่าหนึ่งคือให้โอกาสตัวเองก่อนนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆนะ ตกลงกันไว้ก่อนเลยว่าฉันจะเอายังไง จะรับมือยังไงนะคะ ทำอะไรก็ให้มีแบบอยู่ในความที่แบบถูกต้องกับตัวเองนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเจอสิ่งที่แบบว่ามันเป็นของขวัญล้ำค่าที่แบบว่าในที่สุดมันก็เป็นวันของฉันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไม่นานเลยนะ จากวันนี้ไปถึงสิ้นปีเท่านั้นเองนะคะ บางคนเจอเลยอะ เจอแบบปุบปับ เราเพิ่งคุยกันเดี๋ยวนี้ เราเพิ่งจะแบบดูไพ่ไป แล้วเพื่อนๆก็เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆนะ ก็แม่หมอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีนะคะ มีความรักที่ปลอดภัยสมบูรณ์นะคะ สตรองนะคะ แล้วก็พบเจอคนรักที่เขาก็เรียกร้องหาคุณ ยินดีที่จะเข้ามาดูแลคุณ เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ จับมือด้วยกัน ทะเลาะกัน เท่าไหร่ก็ไม่เคยปล่อยมือกันนะคะ ก็คือให้อยู่กันเป็นแบบว่า คนรักคู่ครองตายายปู่ย่าอย่างเงี้ยนะคะ แก่เฒ่ากันไปเลยนะ อยู่ด้วยกันจนชีวิตนี้ก็ขอให้พบเจอความรักนั้นในเร็ววันนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ